กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะครับก็อยู่กับผมนะฮะเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม ก็จะเป็นเกมผสมผสานเนาะก็จะมี co-op ได้ด้วยนะ มี co-op มีล่าบอสมี Stage Arena มี Defense นะฮะชื่อเกมว่า เจ็ด Billion Zombie นะฮะเป็นเซิร์ฟ store ไทยนะ store ไทยเป็น global นะฮะก็เปิดโหลดเฉพาะ Android นะฮะใครมี Android ก็เล่นได้เลยนะฮะปราบซอมบี้ นะฮะกระทืบซอมบี้เอาง่ายๆครับผมเออกระทืบซอมบี้นะฮะ อ่ะเรามาดูกันว่ายังไงกด skip ข้ามไปเลยครับผมไม่ต้องสอนให้เสียเวลานะฮะ นี่ฮะเหล่าสาวๆนี่ยืนเต็มเปรหมดนะฮะ <laughs> ก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากนะก็เพิ่งเปิดวันนี้นะครับผมเนาะ อ่าจัดไป นี่จะคุยก็ได้แต่ว่าพระเอกก็ หน้าตาดีมากนะครับผมไม่ต้องสอนฮะ ก็วิ่งไปลุยซอมบี้นะฮะนี่ มีทั้งปืนทั้งมีดนะฮะก็น่าสนใจมากนะผมเนาะนี่ครับผม อ่าผมไม่ได้เปิดเสียงนะเดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์นะผม นี่ฮะก็ลุยอ่ามี co-op ด้วยนะ เหมือนแบบประมาณว่าเชิญเพื่อนล่าบอสหรือเชิญเพื่อนเล่นในด่านได้นะไม่รู้ว่า co-op ยังไงก็ใครอยากเล่นยาวๆก็ นะก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ลองดูนะฮะใครอยากเล่นยาวๆก็ลองนัดเพื่อนมาดูนะฮะลองนัดเพื่อนมาเล่นกันนะฮะ อ่ะทีนี้มีสองคนแล้วเห็นไหม ผมว่า co-op ด่านได้นะเหมือนแบบเหมือนชวนเพื่อนมาช่วยอ่ะได้นะฮะเพราะเขาเขียนในเพจเขาเขียนว่า co-op ได้นะ เออก็ลองหาวิธีดูเอาแล้วกันตัวสวยมากนะตัวละครสวยมากผมชอบเนี่ยดาบซามูไรเนี่ยโคตรเท่เลย แต่พระเอกแม่งจากใช้ปืนนะครับผม ก็เป็นเกมอีกเกมนึงที่น่าเล่นมากเป็นเกม idle เนาะ อ่า เดี๋ยวเล่นไปสักระยะหนึ่งมันคงจะให้อัปดงอัปเดตอะไรนะผมเนาะ นี่ถึงด่านมันก็จะไป warp เองเนาะตอนนี้ก็จะมีเอ่อ สามตัวนะมีตัวแทงมาช่วยนะนี่ อ่าแล้วก็ เหมือนนั่นเลย Walking Dead นะครับผม <laughs> อ่าก็มีตัวแทงมาช่วยนะฮะ อ่าจะมี arena ด้วยนะล่าบอสอ่ามีทุกอย่างนะระบบ idle ทุกอย่างนะฮะ นี่เจอน่าจะเป็นบอสแล้วนะฮะ ไม่มีภาษาไทยนะครับผมมีแต่ภาษาอังกฤษนะ อ่าลองดูว่า เล่นแล้วสนุกไหมนะฮะถ้าชอบก็จัดเลยถ้าไม่ชอบก็ดูคลิปผมก่อนก็ได้นะฮะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะช่องผมจะเป็นช่องเกมนะตอนนี้ stream ทุกวันก็คือถังซานนะฮะ อ่าเดี๋ยวมีโอกาสน่าจะได้ stream เกมเอ่อ คนเก่งฟ้าประทานด้วยนะแต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยนะแล้วก็ ถังซานกำลังมันนะฮะแล้วก็ stream หนักหน่วงมากนะฮะแล้วก็ใครที่พลาดเทคนิคดีๆนะฮะก็ดูใน playlist ถังซานผมได้นะแล้วก็ อ่าใครพลาดไม่ผ่านด่านตรงไหนนะฮะย้อนดูนะ stream ตั้งแต่ part ที่เก้านะฮะ อ่าใครติดด่านเก้านะฮะขึ้นไปนะเก้าสิบแปดขึ้นไปดู part ที่เก้าที่สิบ ที่แปด เก้าสิบอะไรเงี้ยยาวขึ้นไปได้เลยนะผมเนาะ ไปย้อนดูว่าผ่านยังไง ตอนนี้ผมก็ติดอยู่พลังสองล้านห้าติดอยู่สิบสี่ขีด สิบสี่ขีดหกนะครับผมเนาะ ต้องพลังต้องเยอะกว่านี้เราตีไม่เข้านะฮะ เอามันดูเรื่องเกมนี้กันกันนะผมก็เกมนี้ก็ ก็ฝากช่องมาด้วยนะครับผมเพราะว่าช่องผมก็จะแนะนำเกมใหม่ๆเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมมุมไหนของโลกนะฮะ ถ้าเข้าได้เล่นได้จะพามาแนะนำเรื่อยๆ ตอนนี้มีเกม Digimon นะฮะ Generation X นะฮะ แต่มันเข้าด้วย คิว คิว และ WeChat ของผมได้เล่นได้ในมือถือ แต่ผมไม่สามารถ stream ให้ดูได้ อ่า เพราะว่าใน BlueStacks ผมแม่ง เออผมไปยืม WeChat ของน้องเข้ามานะ ขี้เกียจแบบไปขอรหัสน้องเข้ามาใหม่เนาะ ก็ใครมี WeChat คิว คิว ก็เล่นได้นะฮะ Digimon Generation X เนาะ ไปพิมพ์ในแท็บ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  ซี เอ็น นะ ไม่ใช่แท็บแท็บ Global นะฮะ ถึงจะขึ้นนะ เอาเรื่องเกมนี้ก็มาเปิดกาชากันนะผมได้ตัวอะไร เอาได้อาวุธมานะฮะ อันนี้แจกอาวุธระดับ R มา อันนี้ฟรีหนึ่งนะฮะ ได้อะไร โอ้ ได้เจ็ดใบนะฮะ ไม่รู้เอาทำอะไรได้เนาะ ก็ทำตามที่ เอ็น พี ซี แนะนำนะฮะ นี่ฮะทีมก็จัดทีมใหม่ได้นะผมเนาะ อ่ะ เราจะใส่อุปกรณ์เกียร์นะฮะ เข้าไปนะฮะ มีอะไรได้มา เอ็ม สิบหก โอ้ย ระดับ R นะ <laughs> ระดับ A นี่กากมากเลยครับผม เออ กากมากเลยนะเนี่ยนะฮะ อ่ะ ก็กดอัปเกรด เอ็ม สิบหก ได้นะตรงนี้นะฮะ มันจะมีกดบวกอยู่นะครับผมเนาะ ไปนะครับผม ลุยกันต่อนะฮะ อ่า ไป World Map นะฮะ ไปลุยกันเลยนะฮะ ด่านหนึ่งผ่านแล้ว recheck กลับไปไหน ให้ไปไหนวะ อะไรของมันเนี่ยนะ แนะนำอะไรของมันเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะ กด skip ไป อ่ะ login รายวันรับไปนะฮะ จดหมายมีอะไรให้เปิด ไม่มีอะไรเลยครับจดหมาย แถมแค่นี้นะฮะ อ่ะ เราไป World Map ดีกว่านะครับผม อ่า ลุยด่านหนึ่งผ่านแล้วนะฮะ ไป stage สองนะครับผม battle เลยนะครับผม ตัวละครสวยดีนะ แต่ว่ากาชาน่าจะมีกาชาอาวุธนะฮะ กาชาตัวละครไม่แน่ใจนะ ถ้ามีก็เพื่อนๆก็น่าจะได้เนาะ นี่ฮะ ก็ไล่ต่อสู้ครับ ซอมบี้นี่ไม่น่ากลัวนะ อ่า เด็กๆเล่นได้นะ ซอมบี้มันเป็นซอมบี้แบบ ไม่ได้น่ากลัวมากครับผม ซอมบี้แบบแบ๊วๆนะ ไม่มีเลือดนะฮะ ก็เหมาะทุกวี่ทุกวัยนะฮะ ใครชอบ นะก็เล่นได้ มีกดคูณสอง มีกด skill มีกด R auto นะฮะ ก็ใช้ skill auto ไปได้เลยนะผมเนาะ ตอนนี้ skill ก็ใช้แค่ skill หนึ่งนะเห็นไหม skill อยู่ข้างล่างมันจะใช้ของมันเองนะ มันปลดได้สาม skill นะผม ก็ไม่มีอะไรครับ ฟันฟันฟันแล้วก็ดู <laughs> ดูความสวยงามของตัวละครของเรานะฮะ ยิงยิงยิงฟันฟันฟันนะฮะ แต่ว่ามันมีโหมด arena นะครับผม โหมด arena มีโหมด stage arena world boss นะฮะ มีล่าบอสด้วย มี co-op ด้วย น่าจะเป็น co-op ล่าบอสหรือเปล่านะ แล้วก็ defense ฝั่งเรา แล้วก็มีโหมด room ห้องห้องแต่งตัวเราด้วยนะ แล้วก็มี training dungeon ล่าสมบัติ ภารกิจอีเวนต์เยอะแยะมากมายนะฮะ ใครยังไม่ลองต้องลองนะฮะ ภาพแม่งสวยดี น่าเล่นดีครับผม จัดยาวๆเลย ใครหาเกมใหม่อยู่ก็จัดไปได้เลยครับผมเนาะ อันนี้ก็ปราบบอสแล้วนะฮะ นี่ดาบซามูไรฟันอย่างไวนะฮะ เดี๋ยวถ้าเรามีดาบซามูไรน่าจะดีขึ้นนะครับผมเนาะ อ้าวลุย stage สองนะฮะ ก็ดูตรงนี้ได้นะว่าใครทำ damage มากสุดนะ ก็เป็นตอนนี้อันดับหนึ่งจะเป็นปืนกลนะฮะ เพราะว่าไอตัวปืนกลเราได้อาวุธมาใหม่เนาะ จากระดับ N ก็เป็น R นะฮะ ก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วยิงแรงขึ้นนะผม แค่ปืนนะ ยังไม่ได้ใส่เสื้อเกราะนะฮะ นี่ดูตรงนี้ได้นะฮะ วิ่งไปวิ่งไป นักฆ่าเรานี่คือดาบซามูไรผู้หญิงเรานี่ล้ำหน้าแทงแทบวิ่งไม่ไม่ทันนะเนี่ย นี่ skill เห็นไหม skill ใหญ่เราต้องเอ้ย skill อัน ulti เราต้องกดเองนะเนี่ย เนี่ย skill ulti เราต้องกดเองนะผม กด auto มันไม่กดให้นะเนี่ย เอ้ยได้นี่หว่า ไม่เป็นไรเราใส่ เราใช้ skill เองดีกว่า ulti เพราะว่าเราจะรู้จังหวะเนาะ ผมยังว่าเฮ้ยอะไรมันขอบฟ้าๆวะ พอลองกดดูโอ้โหใช้ skill ตรงนี้เองแม่งนั่งโง่ตั้งนานนะฮะผมเนาะ ไปนะฮะ เดี๋ยวจัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเต็มหลอดค่อยว่ากัน ยาวอยู่เหมือนกันนะ อ่าเวลาจะตายก็ใช้ skill ทั้งตัวก็ได้นะผมเนาะ ไม่เสียหาย เอาแล้วครับผมไล่ไปนะ ยัดเข้าไปเสียบนะฮะ อ่าภาษาคุกเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ดาบสองคนเสียบนะฮะ อ่าสองคนเสียบก็คือดาบมันยาวนั่นเองนะฮะ ความหมายของ <laughs> ของคนที่เคยเข้าไปฮ่องกงมานะฮะเขาจะเรียกกันสองคนเสียบนะฮะ เพราะว่าผมดูในช่องอะไรนะ S ลมเก้า M Paradise เนี่ยกาลคันหนึ่งนะฮะเขาก็เป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์คนที่เคยเข้าเรือนจำนะ เขาก็เล่ากันถึงเนี่ยดาบสองคนเสียบนะฮะความยาวคือแบบเท่ากับสองคนน่ะพอมีดเล่มหนึ่งคนเดียวใช่ไหมนะสองคนเสียบก็เท่ากับมีดสองเล่มยาวต่อกันน่ะอ่า เอาลุยเข้าไปครับ มาคุยเรื่องเกมตอนนี้ก็คือภาพสวยงามมาก ผมชอบมากตัวละครที่เป็นซามูไร แนวซามูไรผมชอบทุกตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะฮะ ถ้ามันเป็น turn-based ได้จะดีมากแบบไม่ต้องวิ่งไปอย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะกดท่าไม้ตายให้ดูนะฮะ ตอนนี้อยู่ stage ที่สองนะฮะ ไป stage ที่สามแล้วนะฮะ อ้าวยังอยู่สองเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ท่าไม้ตายกระจุกนี้ให้ดูนะ ป้าบเขาให้ บึ้มนะฮะ ก็สายแท้งก็ไม่ได้กว้างมาก เดี๋ยวใช้ตัวผู้หญิงให้ดู ฟึบ โอ้โห ช้า ตัวผู้ชาย บึ้มนี่ฮะ ตัวผู้ชายนี่คือ skill หมู่จะน้ำล้ำไปข้างหน้าหน่อยนึง อันนี้เป็นบอสนะฮะ เราตีบอสแล้วนะฮะ เรียบร้อย ได้ปืนสั้นมาระดับ N นะฮะ <laughs> ไม่รู้จะใส่อาวุธให้ใครนะ เพราะว่าเรามีดาบเนาะ ใช่บอสไหมไม่ใช่ฮะ stage สองนี่มีหลายด่านมากนะเนี่ยนะฮะ นี่ก็ลุยไปต่อนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยครับ เกมแนวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็คอยอัพนู่นอัพนี่ครับ น่ารักเนาะเห็นไหม อัพตัวละครตัวละคร อัพ พลัง skill อัพเลเวลนะฮะ แต่ว่าภาพมันน่าสนใจนะฮะ ทุกคนต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ จะมีระบบ arena ระบบ co-op กับเพื่อนนะฮะ อันนี้ผมก็เปิดระบบแบบ gameplay คร่าวๆให้ดูว่าเฮ้ยมันเล่นแบบไหนภาพสวยยังไงนะฮะ ใครชอบใครอยากลองก็จัดได้เลยนะ น่าสนน่าสน อ่า ถ้าปรับเสียงได้ก็จะฟินนะฮะ อันนี้ขอปิดเสียงไว้ก่อน ชอบติดลิขสิทธิ์นะ สมัยนี้ก็ปิดเสียงไว้นะฮะ เอาแล้วครับผม วิ่งไปด่าน stage สุดท้ายแล้วนะฮะ เจออะไรนะฮะ เจอไหม บอสเบิร์ดนะฮะ ปีศาจฟักทอง มันง่ายครับด่านพวกนี้มันง่าย เดี๋ยวหลังๆน่าจะยากนะฮะ น่าจะต้องมีฮงมี น่าจะมีตัวฮงตัวฮิวนะฮะ เนี่ยเริ่ม เนี่ยใช้ทำให้ตาย เอ้ยใช้ไม่ได้ กดใช้ยังไม่เต็มหลอดนะฮะ กดใช้ไม่ได้ นี่ใช้แล้ว บุ้ม เรียบร้อย ยังไม่จบอีก อย่าบอกแล้วมีอีก โอ้ stage สองนี่วิ่งยาวมากนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะก็เป็นว่าใครชอบนะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับทุก subscribe และไลค์นะฮะ แล้วก็ใครชอบแนวนี้ก็จัดได้ภาพสวยนะ ต้องเล่นยาวๆนะฮะ ใครชอบแนวปล่อย ยาวๆปล่อยบอทไปแล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย auto เอาก็จัดได้เลยครับเนี่ย นะฮะแต่ผมไม่แนะนำให้กด skill auto นะ เออ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ใครชอบก็จัดไปนะฮะ ยังไงเจอกันใหม่ เกมหน้าคลิปหน้าแล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะฮะโควิดยังอยู่นะ อย่าประมาท เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม